สวัสดีค่ะ วันนี้ Bake Money จะมาชวนทำแพนเค้กคีโตค่ะ ทานคู่กับซอสสตรอเบอรี่คีโตอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดดูได้ที่คำบรรยายใต้คลิปนะคะ ใส่อัลมอนด์ป่น 80 กรัมลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยผงฟูครึ่งช้อนชา หญ้าหวาน 1 ช้อนชา หรือถ้าใครใช้อิริทริทอลก็ใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่รวมกันในชามผสมแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนๆให้เข้ากันค่ะ จะต้องบี้ๆตัวอัลมอนด์ป่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขามีความชื้นอยู่ เวลาเก็บไว้แล้วมันก็จะค่อนข้างที่จะเกาะกันนะคะ บี้ๆให้กระจายตัวออกมานะคะ จากนั้นใส่นมอัลมอนด์รสจืดนะคะ ลงไป 100 กรัมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนต่อไปจนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะคลุมด้วยแรปนะคะ แล้วก็พักแป้งทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วเราก็มาทอดแพนเค้กกันนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตักแป้งที่เราผสมไว้แล้วลงไปนะคะ ประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะนิดๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างสุกยากถ้าหนามากเกินไป โรยอัลมอนด์สไลด์ลงไปค่ะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้เวลาสักพักนะคะ เราสังเกตเห็นฟองอากาศนี้เราเริ่มเตรียมตัวที่จะพลิกกลับด้านได้แล้วค่ะ รอให้มีฟองอากาศเยอะขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ลองแซะขอบ ถ้ายังแซะไม่ได้แสดงว่ายังไม่ได้ที่นะคะ อย่าฝืน เพราะว่ามันจะเละ เราก็รออีกแป๊บนึง แล้วเราก็ค่อยๆแซะ พอพลิกกลับด้านเราก็รอจนอีกด้านหนึ่งสุกค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ พอเราทำครบแล้วก็จะมาทำซอสสตรอเบอรี่กันต่อค่ะ ใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ ของนุ้ยใช้ของแมคโครนะคะ 200 กรัมค่ะ ต้นทุนก็จะอยู่ที่ 1 กิโลกรัม 85 บาทนะคะ ถ้าเป็นของแมคโคร ใส่หญ้าหวาน 1 ช้อนชา หรืออิริทริทอล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือ 1/4 ช้อนชานะคะ จากนั้นนำไปตั้งไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนค่ะ หมั่นคนเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ต้องคนตลอดเวลา แต่ก็ไม่ถึงกับทิ้งกระทะไว้เลยนะคะ เราต้องมาคนคอยคนเขาบ่อยๆค่ะ ไม่งั้นอาจจะไหม้ได้นะคะ พอคนไปสักพักจะเริ่มมีน้ำออกมาจากสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่จะนิ่มลง เราก็จะต้องใช้พายางช่วยบี้ๆนิดนึงเพื่อให้เนื้อสตรอเบอรี่ออกจะเละๆเป็นเนื้อชิ้นเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ พอสักพักหนึ่งสตรอเบอรี่ก็จะเริ่ม เละๆแบบนี้เราก็ใช้พยางช่วยบี้ๆนะคะ เพื่อให้เป็นเนื้อซอสสตรอเบอรี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทานคู่กันอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับชาวคีโตลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ